นี่เลยครับของมวยรอบ5ดาวเงินล้านคู่นี้นะครับมาวัดดวงกันเลยทีเดียวฝ่ายแดงชัชชัยนะครับดาบรันสารคามน้ำเงินสู้ศึก TC มวยไทยนี่เลยครับ
เอาละครับเริ่มยกที่3นะครับมัจจุราชไร้เสียงนะครับ โอ้ชัดชัยเดินขยับเข้าไปนี่เลยครับโอ้โหสู้ศึกนี่ดูครับเล็กนิดเดียวนะครับแต่แข็งแรงแข็งแกร่งเหลือเกินนะครับแล้วก็หลักเหลี่ยมกระตุกนิดเดียวนี่ล้มกิ้งลงไปน่าจะเป็นงานหนักสำหรับชัดชัยแล้วนะครับเพราะว่าสู้ศึกนั้นแข็งแรงจริงๆไฟนี้ถึงแม้จะเล็กกว่าก็ไม่มีปัญหานะครับโอ้ไม่ยอมง่ายๆนะครับเบียดเข้าไป สาดแข้งปล้ำในจะโอ้โดนศอกอีกเอาละครับแบบนี้นะครับหนังชีวิตหรือเปล่าครับ
ฝ่ายแดงชัชชัยนะครับน้ำเงินสู้ศึก เอาชัชชัยเข้าแล้ว สู้ศึกมาครบเครื่องเอาทีไปทีนึงอะไรๆก็ยังเกิดได้นะครับเอาต่อยลำตัวต่อยพุงเลยอ่ะสู้ศึก ชัชชัยนายก็ยังตีไม่ถนัดกรรมการเกลือกลายแกะแยก เขวกวันนี้นะครับของมวยรอบ5ดาวเงินล้านเอาสายไปชัชชัยสู้ศึกมาชัชชัยลุยเลยอ่ะไม่ลุยไม่ได้นะครับอยู่นอกเดี๋ยวสู้ศึกนี่มาตะละหมัดตะละแข้งโอ้แรงๆทางนั้นเอา ยกนี้ยก3นะครับเอาต่อยอีก แต่อะไรก็ยังเกิดได้เสมอ
นี่ครับเดี๋ยวต้องดูครับไฟแดงชัดชัยเหมือนเครื่องยังไม่ติดเต็มเกียร์เท่าไหร่ครับแต่ว่าไฟแดงนี่ยิ่งชกยิ่งแรงยิ่งชกยิ่งแรงแต่ว่าตอนนี้มากำลังลำเลียงเผาหัวแล้วมาเครื่องกำลังจะติดชัดชัยติดเข้าไปแต่ว่าสู้ศึกครับมาวันนี้แกรอบวกรอสวนเลยครับตอนนี้
ว่าโอ้โหเจาะยางนะครับต่อยท้องต่อยหน้าชัดชัยไม่สนโอ้ เริ่มจะเดินเบียดนะครับสาดแข้งปล้ำในตีเข่าแต่ก็มาโดนเหลี่ยมพลิกนะครับนิดเดียวเบียดแล้วเอาเริ่มเห็นช่องหรือเปล่านะครับสู้ศึกต่อยท้องต่อยหน้าเอาเบียดเข้าไปดวงในจับได้ไอหรือไม่ได้นะครับโอ้ยังตีไม่ได้สู้ศึกเป็นชัดชัยที่กดแขนเอาไว้แล้วก็แทงได้สวยๆ2 ดอกครับ
เอาขวาอีกแล้วเอาฟันไป อะไรก็ยังเกิดได้นะครับเกิดได้ตลอดมวยคู่นี้นะครับเอาขวางหน้าเลยนะครับโอ้โหสู้ศึกขวางคอเหนียงแทบพังอ่ะว่างั้นเถอะ เอาสู้กันต่อ อีกนิดนึง ซ้ายชัดชัยเอามาสู้ศึกต่อยลำตัวตีแทงไป3ดอก4ดอกโอ้ ฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกเป็นไปได้ยังไงลงไปแล้วนะครับ
นี่แหละครับโอ้โหแทงเข้าไปเนื้อเน้นๆทั้งนั้น ดอกสุดท้ายนี่สับศอกนะครับเต็มปลายคางเหมือนกันกรรมการยุติการชกเลยนะครับเป็นสู้ศึกทีซีมวยไทยเก็บ2แต้มแรกนะครับในการแข่งขันมวยรอบ5ดาวเงินล้านสายเอไปครองก่อนครับ
มาดูภาพช้าครับขวาลำตัวก่อนต่อยพุงแทง2ดอกจุก3ดอก4ว่าฟันดอกบนนะครับปักษาแหวกรังอีกด้วยนะครับ นี่1มาแทง2 3 4โอ้ลงศอกนะครับปักษาแหวกรังลูกนี้เรียบร้อยเลยนะครับชัดชัยโอ้วันนี้ก็สวมบทพระเอกจริงๆนะครับสู้ศึกทีซีมวยไทยโอ้อะไรๆแกร่งทั่วแผ่นนะครับ